แมงมุมพเนจรพันธุ์บราซิล มีพิษทำให้ดูแข็งได้ คุณอาจจะไม่แน่ใจว่าจะทำอย่างไร ถ้าหากพบกับเจ้าแมงมุมพเนจรพันธุ์บราซิล เดินผ่านไปในป่าของโบลิเวีย แต่หากว่าคุณเป็นนักวิชาการและนักธรรมชาติวิทยาอย่างเช่นนาย จีนลักซานเชสแล้วล่ะก็ คุณจะต้องพยายามใช้ไม้และนิ้วจิ้มเจ้าแมงมุมในวิดีโอที่คุณกำลังชมอยู่นี้ ซานเชสได้จิ้มเจ้าแมงมุมหลายครั้ง จนเจ้าแมงมุมโมโห และยกขาขึ้นมาขู่ เจ้าแมงมุมพเนจรพันธุ์บราซิล มีสารที่ช่วยให้อวัยวะเพศแข็งตัวได้ในพิษของมัน นักค้นคว้าวิจัยหลายคนเชื่อว่าสารดังกล่าวจะสามารถเป็นทางแก้ใหม่สำหรับโรคอวัยวะเพศไม่แข็งตัว แต่ว่าถึงมันจะมีคุณค่าทำให้ดูแข็งได้แบบนี้ ก็ไม่น่าจะต้องไปจิ้มอะไรเขากันมากมายแบบนี้เลยนี่นา หน่วยเฉพาะกิจติดปีก ฝึกนกอินทรีกำจัดโดรน ตำรวจในประเทศเนเธอร์แลนด์พบวิธีแก้ไขปัญหาไฮเทคด้วยการใช้โลเทค ด้วยการฝึกนกอินทรีเพื่อทำลายโดรน วิดีโอที่เผยแพร่ออกมาโดยตำรวจแสดงให้เห็นนกแสนสง่าสองตัวกำลังฝึกต่อสู้โดรน แม้ว่าจะยังอยู่ในขั้นตอนการทดสอบ แต่ทางตำรวจกล่าวว่าทีมตำรวจติดปีกนี้สามารถต่อต้านโดรนของอาชญากรหรือผู้ก่อการร้ายกลุ่มนักวิจัยออกซฟอร์ดได้ออกมาเตือนในการแถลงข่าวเมื่อเดือนที่แล้วว่าผู้ก่อการร้ายสามารถใช้โดรนเป็นระเบิดบินเพื่อใช้ในการโจมตีผู้นำของโลกโฆษกตำรวจดัตช์อธิบายว่านกอินทรีสามารถเบี่ยงเบนเป้าหมายของโดรนที่ผู้ก่อการร้ายใช้ เพราะว่านกอินทรีเห็นว่าโดรนเป็นเหยื่อแล้วจะจับโดรนกลับไปยังรังของตนที่ไม่มีคนหรือนกตัวอื่นๆ ซึ่งก็คือเหตุผลว่าทำไมทางตำรวจดัตช์จึงจัดโปรเจกต์นี้ขึ้นมา ทางตำรวจจะตัดสินใจว่าจะจัดตั้งหน่วยเฉพาะกิจอินทรีกำจัดโดรนนี้หรือไม่ในไม่กี่เดือนข้างหน้านอกจากนี้ทางตำรวจยังอยู่ในช่วงทดลองหาวิธีกำจัดโดรนด้วยวิธีอื่นๆ อย่างเช่นการใช้เครื่องบินบังคับอีกด้วย แมงมุมแส้โจมตี ชายเยอรมันถ่ายวิดีโอโชว์ ชายชาวเยอรมันโพสต์วิดีโอออนไลน์ แสดงให้เห็นการโจมตีโดยแมงมุมแส้หรือ Whip Spider เอเดรียน โคซาเกวิกส์ดำเนินธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับแมลงในประเทศเยอรมัน เขาได้โพสต์วิดีโอของเขากำลังเล่นกับแมงมุมแส้ไปบน Viral Hog แมงมุมแส้หรือแมงป่องแส้ไร้หางไม่เป็นอันตรายต่อมนุษย์ และสามารถพบได้ในภูมิภาคเขตร้อนและกึ่งเขตร้อนทั่วโลก อยากได้มาเลี้ยงสักตัวไหมคะ ถล่มบ่อนชนไก่ในไมอามี่ได้ผู้ต้องหากว่า สองร้อย ผู้ต้องหากว่า สองร้อย รายถูกคุมตัวได้หลังจากเจ้าหน้าที่นอกเครื่องแบบเข้าถล่มบ่อนไก่ในไมอามี่บ่อนชนไก่ที่ผิดกฎหมายเนี้ยถูกจัดขึ้นในสถานที่กว้างขวางปกคลุมไปด้วยพุ่มไม้ขนาดใหญ่ตั้งอยู่ทางตะวันตกเฉียงใต้ของไมอามี่เดดเคาน์ตี้หลังจากที่ใช้เวลาตามจับนานนับเดือนเจ้าหน้าที่ก็สามารถบุกเข้าไปจับกุมขณะที่กำลังมีการชนไก่พอดิบพอดีนอกจากนี้ยังพบไก่ชนอีกตั้งหลายสิบกรงที่ปกติจะมีการติดเดือยแหลมคมและฉีดสเตียรอยด์เพื่อเตรียมไก่ให้พร้อมที่จะต่อสู้กรมราชทัณฑ์ได้นำรถมารับผู้ต้องหาทั้งหมดไปส่งที่เรือนจำ ตำรวจยังสามารถยึดทรัพย์สินได้หลายพันดอลลาร์รวมทั้งพบยาเสพติดและอาวุธปืนผู้ต้องหาทั้งหมดจะถูกตั้งข้อหามียาเสพติดและอาวุธปืนในครอบครองเล่นพนันอย่างผิดกฎหมายและทารุณกรรมสัตว์บ่อนชนไก่จุได้สองร้อยรายเนี่ยนับว่าใหญ่ไหมเมืองไทยใหญ่ๆจับได้กี่คนอย่าลืมฝากคอมเมนต์นะ ถูกแรดสองตันกระทืบผู้ดูแลสัตว์อาการสาหัสผู้ดูแลสัตว์ในสวนสัตว์ของประเทศอังกฤษบาดเจ็บสาหัสหลังถูกแรดหนักสองตันกระทืบคาดว่าผู้ดูแลสัตว์วัยประมาณ ห้าสิบ ปีรายนี้กำลังให้อาหารแรดเอเชียเมื่ออาจังเจ้าแรดนอเดียวไซส์จัมโบ้ส่งสายตาปองร้ายอาจังได้เหยียบย่ำและกระทืบเขาก่อนที่จะทิ้งเขาไว้ในสระน้ำเพื่อนร่วมงานรีบวิ่งเข้าไปช่วยเขาขึ้นมาได้สำเร็จเหยื่อแรดได้รับการปฐมพยาบาลอาการบาดเจ็บที่หน้าอกท้องและกระดูกเชิงกรานก่อนจะถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลแอดเดนบรุกในเคมบริดจ์เจ้าหน้าที่กำลังดำเนินการสืบสวนหาสาเหตุต่อไปในขณะที่แพทย์กล่าวว่าการผ่าตัดผ่านพ้นไปได้ด้วยดีและขณะนี้เหยื่อพ้นขีดอันตรายแล้ว เพื่อนผู้ภักดีฮีโร่ตัวใหม่แมวเหมียวช่วยชีวิตเด็กสี่ขวบตามปกติเรามักจะคิดว่าสุนัขเป็นเพื่อนผู้ภักดีที่คอยช่วยเหลือเรามาตลอดแต่ว่ารู้ไหมว่าแมวเหมียวตัวหนึ่งอาจจะคว้าเอาตำแหน่งเพื่อนผู้ภักดีไปครองแล้วล่ะวิดีโอจากกล้องวงจรปิดที่ถูกโพสต์ออนไลน์แสดงให้เห็นแมวสุดรักวิ่งไปช่วยเจ้าของวัยสี่ขวบขณะที่เขาถูกสุนัขแสนดุทำร้ายเจเรมี่ ทรีอันทาฟิโลเด็กไร้เดียงสากำลังเล่นอยู่นอกบ้านของเขาในเบเกอร์สฟิลด์เมื่อสุนัขของเพื่อนบ้านพุ่งเข้ามากัดเขาเข้าที่น่องทันใดนั้นทาร่าแมวของเจเรมี่ก็รีบวิ่งมาช่วยด้วยความกล้าหาญเปิดโอกาสให้คุณแม่เข้าไปช่วยลูกได้รูปภาพในตอนท้ายของวิดีโอแสดงให้เห็นรอยกัดที่ขาของเด็กและบาดแผลหลังจากได้รับการเย็บมีรายงานเพิ่มเติมว่าสุนัขตัวดังกล่าวถูกย้ายตัวไปไว้ในสถานกักกันเพื่อรอการวางยาให้เสียชีวิต เลี้ยงบอทฟลายใต้ผิว สุขใจเหมือนได้เลี้ยงลูก นักกีฏวิทยาจากมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดประสบความสำเร็จในการทดลองเลี้ยงบอทฟลายใต้ผิวหนังของเขา เหตุการณ์ขนหัวลุกเริ่มต้นขึ้นเมื่อแมลงวันบอทฟลายตัวเมียวางไข่บนท้องของยุง จากนั้นยุงตัวนี้ได้กัดปีเตอร์นัสเครกิ นักกีฏวิทยารายนี้ที่กำลังยุ่งอยู่กับการถ่ายภาพของกบในป่าดงดิบในเบลิส ระหว่างที่ยุงดูดเลือด ไข่แมลงวันก็ฟักเป็นตัวหนอนตัวเล็กๆบนผิวของปีเตอร์ เมื่อตัวอ่อนเจาะทะลุผิวของมนุษย์ ระบบภูมิคุ้มกันจะส่งเม็ดเลือดขาวไปกำจัดพวกหนอน แต่สำหรับพวกตัวหนอน นี่คืออาหารว่างอันโอชะ ปีเตอร์กล่าวว่าหลังจากที่เขากลับมาถึงบ้านประมาณหนึ่งสัปดาห์ ตัวอ่อนสามตัวยังคงมีชีวิตรอดอยู่ โดยตัวอ่อนตัวหนึ่งชอบดิ้นไปมาเป็นพิเศษทำให้เขารู้สึกเจ็บ ดังนั้นเขาก็เลยกำจัดมันทิ้ง แต่เก็บอีกสองตัวไว้สิบสัปดาห์ให้หลัง เจ้าตัวอ่อนทั้งสองก็คลานออกมาจากผิวของเขา ทำไมเขาถึงทำการทดลองนี้นะ เขากล่าวว่าผมคิดว่าผมเป็นผู้ชาย เพราะฉะนั้นนี่เป็นโอกาสครั้งเดียวในชีวิตที่ผมจะผลิตสิ่งมีชีวิตด้วยเลือดและเนื้อของผม ว่าแต่คุณผู้ฟังท่านใดสนใจจะทำการทดลองแบบนี้ไหมคะ อย่าลืมฝากคอมเมนต์นะ ใช้สัตว์จ่ายค่าบริการทางเพศ เจ้าของร้านเมายาไอซ์ เจ้าของร้านขายสัตว์เลี้ยงในโอเรกอนถูกจับหลังจากทิปผู้หญิงหากินด้วยสัตว์ในร้าน โอ้ลืมบอกไป สัตว์ที่เขาขโมยออกไปจากร้านของตัวเอง เนตแมคเคลนเจ้าของร้านเซนีซูในยูจีน ถูกกล่าวหาว่าซื้อบริการทางเพศ แต่นี่น่ะไม่ใช่ความผิดเพียงเรื่องเดียวของเขาเรื่องราวทั้งหมดเริ่มต้นขึ้นเมื่อมีการแจ้งว่าร้านขายสัตว์แห่งนี้ถูกปล้นสองครั้งติดติดกัน หลังจากที่เจ้าหน้าที่ตรวจวิดีโอกล้องวงจรปิดของร้านค้าในบริเวณ พวกเขาก็พบว่าเนตนี่แหละที่บุกเข้าไปปล้นร้านของตัวเอง เงินที่บริจาคให้กับ Girl Scouts ประมาณ สองแสนสี่หมื่นห้าพัน บาทได้สูญหายไป พร้อมคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กและเจ้ากูอี้ซึ่งเป็นลิงแคระกะลาโกที่มีขนาดเล็กขนยาวตากลมโต แสนน่ารัก มูลค่าราว แปดหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาท ไม่นานหลังจากนั้นตำรวจก็พบเจ้ากูอี้ในความครอบครองของผู้หญิงคนหนึ่งที่บอกว่าเธอได้รับลิงเป็นทิปหลังจากมีเพศสัมพันธ์กับเนตซึ่งใช้เงินทุนของร้านมาจ่ายเป็นค่าบริการทางเพศเอ๊แต่ว่าอะไรจะดลใจให้เขามีพฤติกรรมก๊องๆแบบนี้นะ และแล้วทุกคนก็มาถึงบางอ้อ เมื่อเจ้าหน้าที่ได้จับเน็ตในข้อหาเมาแล้วขับ ขณะที่พบเขาออกมาจากร้านวิดีโอโป๊ในสภาพเมายาไอซ์ เขาได้เข้าพบเจ้าหน้าที่อีกครั้งสองวันให้หลัง แต่ก็ยังมาในสภาพเมายาไอซ์เช่นเดิม หุยระห่ำจริงๆ เจ้าหน้าที่ยังไม่พบเงินที่หายไปจากร้าน และไม่สามารถจับเขาได้เนื่องจากหลักฐานไม่เพียงพอ ต่อมาแอบบี้ภรรยาของเนตก็ชี้แจงบน เฟซบุ๊ก ว่าเธอเป็นเจ้าของร้านขายสัตว์เพียงรายเดียว โดยสามีของเธอไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับธุรกิจอีกต่อไปแล้วล่ะ เมายาจนก้องเลยเนาะ กอดแน่นก่อนดึงลงน้ำลึก วอลรัสฆ่าคนโดยไม่ได้ตั้งใจ วอลรัสที่เป็นมิตรมากเกินไป เผลอทำให้คนจมน้ำเสียชีวิตสองคน จากการกอดรัดแน่นๆ ก่อนจะดึงพวกเขาลงไปใต้น้ำลึกที่อุทยานสัตว์ป่าในประเทศจีน ขณะที่นักท่องเที่ยวกำลังเยี่ยมชม อุทยานสัตว์ป่าชีชาโขเขาก็ได้พลัดตกลงไปในสระว่ายน้ำของเจ้าสัตว์ทะเลไซส์จัมโบ้ครูฝึกวอลรัสจึงรีบกระโจนลงน้ำเพื่อช่วยชีวิตชายคนนั้น ท่าทางเจ้าวอลรัสจะพยายามช่วยด้วย เพราะเจ้ายักษ์หนัก หนึ่งจุดห้า ตันตัวนี้รีบเข้าไปกอดพวกเขาก่อนจะดึงพวกเขาลงไปใต้น้ำ แม้ว่าเหยื่อทั้งสองจะพยายามดิ้นรนอย่างไร แต่สุดท้ายพวกเขาก็ต้องจบชีวิตลง เนื่องจากเจ้าวอลรัสพาพวกเขาดำน้ำลึกลงไปเรื่อยๆภาพของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นถูกโพสต์ในสื่อโซเชียล สร้างกระแสให้ชาวเน็ตตั้งคำถามด้านความปลอดภัยของอุทยาน การจัดแสดงวอลรัสแบบไร้ที่กั้น ยังคงเปิดดำเนินการตามปกติในวันต่อมา อินทรีหัวล้าน สู้ห่านแคนาดา ใครจะเป็นเจ้าสังเวียนกันนะ ช่างภาพลิซ่าเบล โชคดีที่ได้เห็นการต่อสู้ระหว่างนกอินทรีหัวล้าน และห่านแคนาดา เช้าวันหนึ่ง ในขณะที่เธอกำลังพักผ่อนหย่อนใจอยู่กับครอบครัวบนเกาะแวนคูเวอร์ ลิซ่าก็เหลือบไปเห็นนกอินทรีหัวล้านตัวหนึ่งที่ดิ่งตัวลงมาหาห่านแคนาดาที่ไม่รู้ไม่ชี้ โชคดีสำหรับทุกคนรวมทั้งเราๆด้วย ที่ลิซ่ารีบคว้ากล้องมาไว้ในมือได้อย่างทันท่วงทีท่าทางเจ้านกอินทรีอาจจะอวดดีเกินไปสักนิดเนาะเปิดโอกาสให้เจ้าห่านลอดออกมาจากทางด้านล่างก่อนจะรีบหนีอย่างจ้าละวัน เจ้าห่านแสนฉลาดเนี่ยรู้ได้ทันทีว่าถ้าหากมันหนีลงน้ำแล้วแล้วก็มันจะได้เปรียบมากกว่ามันก็เลยรีบแจ้นไปลงที่สระบริเวณใกล้เคียงแล้วก็รอดไปอย่างที่คิดไว้จริงๆภาพสุดท้ายในซีรีส์ภาพนี้แสดงให้เห็นห่านว่ายน้ำอย่างอิสระแสนเบิกบานใจในขณะที่เจ้านกอินทรีต้องบินหัวล้านใสวิ่งท้องกลวงจากไปอย่างหดหู่ เพราะฉะนั้นทำอะไรอย่าประมาทนะจ๊ะจะได้ไม่ต้องเป็นเหมือนนกอินทรีหัวล้านใสวิ่งตัวเนี้ย หมีดำวางมวยต่อยกันนัวเนียในตัวเมืองหากพูดถึงหมีคุณจะนึกถึงอะไร เท็ดดี้แบร์น่ารักหรือว่าตัวการ์ตูนวิดีโอฉบับเนี้ยจะนำเสนอ Dark Side ของน้องหมีต่างหากแล้วนะเตรียมใจกันไว้ให้ดีๆภาพของหมีดำคู่หนึ่งที่วางหมัดกันอย่างเมามันในรัฐนิวเจอร์ซีย์ถูกบันทึกไว้ได้มวยยกเนี้ยเกิดขึ้นในร็อกเวย์ย่านที่อยู่อาศัยอันแสนจะเงียบสงบเมื่อเจ้าหมีสองตัวอยู่ดีๆก็เริ่มทะเลาะกันกลางวันแสกๆเมื่อถึงจุดหนึ่งดูเหมือนเจ้าสองตัวเนี้ยจะตกลงกันได้แล้วนะแต่ว่าความหวังก็พังทลายเมื่ออยู่ดีๆเจ้าหมีดำตัวหนึ่งก็จู่โจมเพื่อนอย่างกระทันหันเจ้าหมีอีกตัวก็ไม่ยอมแพ้หรอกนะในที่สุดการต่อสู้ก็ขยายออกไปบริเวณถนนระหว่างที่สู้กันอยู่ดีๆทันใดนั้นเจ้าสองตัวเนี้ยก็เปลี่ยนใจมารักกันหวานหยดแบบไม่ให้คนดูตั้งตัวเฉยเลยทว่าไม่ช้าความรักก็หดหายหลงเหลือแต่ความโหดเหี้ยมจนเจ้าหมีตัวหนึ่งยอมล่าถอยเข้าไปในป่าเฮ้ยขนาดหมียังตัดสินใจไม่ได้เลยเนาะว่าจะรักหรือจะเกลียดดีใครมีปัญหาแบบนี้บ้างอย่าลืมฝากคอมเมนต์นะ นกกระเรียนสู้เสือโชว์เคล็ดลับเด็ดกังฟูจีน นกกระเรียนมงกุฎแดงที่ตกลงไปในบ่อเสือทำให้ฝูงชนชาวจีนประทับใจในความเก่งกาจหลังประสบความสำเร็จในการต่อสู้กับเสือถึงสองตัว ชาวจีนแสนโชคดีที่ได้ชมเหตุการณ์ที่อุทยานสัตว์ป่าในหังโจวพวกเขากล่าวว่าตอนแรกเจ้านกกระเรียนดูเหมือนจะตกอยู่ในอันตรายหลังถูกลมแรงพัดปลิวลงไปในบ่อเสือจนเกือบจะกลายเป็นอาหารเสือกรุบกรุบเจ้านกปฏิเสธเคราะห์ร้ายด้วยการกระพือปีกเตรียมพร้อมจะออกบินแต่เจ้าเสือสองตัวกลับตามมาทันจนได้ วินาทีที่เจ้านกกระเรียนเกือบจะแปลงร่างเป็นของว่าง มันก็ใช้เคล็ดลับกังฟูเด็ดออกมาต่อกรกับเจ้าเสือ ถ่วงเวลาให้ผู้ดูแลสัตว์เข้ามาช่วยไว้ได้อย่างปลอดภัย ว่าแต่อย่าปลิวไปเป็นอาหารใครอีกละจ๊ะพ่อนกกระเรียน รู้ได้ยังไงว่าหมึกยักษ์โมโห มีคำตอบมาฝากในวิดีโอจ้า นักวิจัยจากมหาวิทยาลัยซิดนีย์ได้ค้นพบวิธีที่หมึกยักษ์สื่อสารกันด้วยการเปลี่ยนสีและท่าทาง หลังจากการศึกษาวิจัยวิดีโอของหมึกยักษ์เกือบ ห้าสิบสาม ชั่วโมง นักวิทยาศาสตร์ก็สรุปว่าเจ้าหนึบจะเปลี่ยนสีร่างกายให้เข้มขึ้น และพยายามทำให้ตัวเองดูใหญ่และสูง เมื่อพวกมันอารมณ์เสีย ในทางกลับกัน หมึกยักษ์จะเปลี่ยนสีให้อ่อนลง หากพยายามจะหลีกเลี่ยงการต่อสู้หรือยอมแพ้ หมึกสีเข้มจะก้าวร้าวมากเมื่อเผชิญหน้ากับหมึกสีอ่อน หมึกสีเข้มจะใช้ท่าที่เรียกว่า Nosferatu Pose ตามชื่อของภาพยนตร์แวมไพร์ เนื่องจากมันจะดูคล้ายกับว่ากำลังขยายเสื้อคลุมสีเข้ม หมึกยักษ์มีเซลล์ที่เรียกว่า chromatophores ใต้พื้นผิวที่จะช่วยให้พวกมันเปลี่ยนสีได้ นึกดูแล้วก็คล้ายกับคนเนาะ หน้าแดงเวลาโมโห หน้าซีดเวลากลัว ว่าไหม แรดหลุดจากอุทยาน ไล่บี้ประชาชนเดินถนน ชาวบ้านในเฮทอลดาประเทศเนปาลต้องเรียกทีมยิงยาสลบให้มาสยบแรดไซยักษ์ที่ไล่คุกคามประชาชนเดินถนนหลังหลุดออกมาจากอุทยานรักษาพันธุ์สัตว์ป่า แรดนอเดียวตัวเนี้ยเดินหลงออกมาจากอุทยานรักษาพันธุ์สัตว์ป่าพาซา แล้วก็เดินประมาณ สิบเก้า กิโลเมตรไปยังหมู่บ้านมักควันเพอชาวบ้านหลายคนโพสต์วิดีโอไปยังสื่อโซเชียล แสดงให้เห็นคนขับรถมอเตอร์ไซค์ที่พยายามจะหลบแรด แล้วแรดเนี่ยวิ่งได้เร็วถึง ห้าสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงเลยด้วยนะ ไม่ว่าจะมีคนกดแตรขู่สักเท่าไหร่ พี่แรดก็ไม่แยแสอยู่แล้ว ผู้หญิงรายหนึ่งเสียชีวิต ขณะที่ประชาชนอีกอย่างน้อย หก รายได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์ในครั้งนี้ อย่างกับออกมาจากหนังจูแมนจี้เลยอ่ะ พบมนุษย์หิมะใกล้สกีรีสอร์ทในสเปน ถูกต้องแล้วล่ะค่ะ หลักฐานใหม่เกี่ยวกับ Sasquatch หรือเยติ หรือบิ๊กฟุต หรือฮึ อะไรสักอย่างเพิ่งจะถูกอัปโหลดออนไลน์ ดูดิ วิดีโอแบบนี้มันปลอมกันไม่ได้หรอกนะ ใครจะไปกล้าสงสัย หรือบอกว่าวิดีโอนี้น่ะเป็นของปลอมได้ลงคอ ภาพและวิดีโอเหล่านี้ถูกบันทึกไว้ได้ที่สกีรีสอร์ทในเทือกเขาทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือของสเปน และถูกโพสต์โดยผู้ใช้ที่ชื่อว่า Kangaroo พร้อมคำบรรยายว่าพบสัตว์ประหลาด เนี่ยมันคือตัวอะไร หมีหรือเยติเออเราได้เตือนทางสถานีแล้ว แต่พวกเขาไม่ค่อยอยากจะเชื่อเราเลย เฮ้ย สงสัยจังว่าทำไม <laughs> รีสอร์ทแห่งนี้ได้จัดทีมตรวจสอบทันที โฆษกรีสอร์ทกล่าวว่า พวกเขาได้ซักถามพยาน และระบุบริเวณพื้นที่ที่เกิดเหตุแล้ว หลังจากตรวจสอบพื้นที่อย่างถี่ถ้วน พวกเขารายงานว่าไม่ได้พบอะไร และขอยืนยันว่าจะรับประกันความปลอดภัยของผู้เข้าพักทุกราย แม้ว่าจะไม่มีอะไรให้ตกใจ แต่ทางรีสอร์ทสัญญาว่าจะรักษาความตื่นตัวระวังภัยตลอดเวลา แบบว่าเผื่อๆไว้อะเนาะ แล้วคุณว่านี่นาเป็นของจริงหรือว่าของปลอม อย่าลืมฝากคอมเมนต์นะ นกแสกสู้เหยี่ยวเคสเตรล ต่อสู้เพื่อแย่งชิงสิทธิ์ครองรัง รัก วิดีโอบันทึกภาพนกนักล่าต่างพันธุ์ต่อสู้เพื่อแย่งชิงดินแดนของรังรัก ในมุมน้ำเงิน เรามีนกแสกหน้าตาน่ารัก แต่หมัดหนักเหลือทน และในมุมแดง เรามีเหยี่ยวเคสเตรลที่ทรงพลังไม่แพ้กัน ส่วนของรางวัลของผู้ชนะนะเหรอ มันก็คือรังที่แสนสบายน่านอน ไว้ชวนนกเนื้อคู่มากกกอดยังไงล่ะ โรเบิร์ตฟูลเลอร์ นักส่องนกชาวอังกฤษจับภาพหายากไว้ได้ด้วยกล้อง night vision ที่วางไว้ภายในรังนก วิดีโอแสดงให้เห็นว่านกแสกและเหยี่ยวเคสเตรลต่อสู้แย่งชิงสิทธิ์ในการควบคุมพื้นที่ของรัง ทั้งสองต่อสู้กันนานกว่าหนึ่งชั่วโมง ก่อนที่เจ้าเหยี่ยวจะต้องหนีไปด้วยความพ่ายแพ้ โรเบิร์ตเผยว่าได้เฝ้าดูนกแสกตัวนี้มาตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้ว และมันเลือกกล่องในสวนด้านหลัง เพราะว่าอยากจะดึงดูดคู่ นกยังมีแฟนเลย ทำไมเราไม่มีใครว่า ใครยังโสดอยู่บ้าง รายงานตัวด่วน เผชิญหน้ากับเสือภูเขา เจ้าห้องยังซ่าไม่หวั่นภัย คุณเคยเห็นภาพของสุนัขที่กล้าหาญซ่าเจ็บตับขนาดนี้ไหม เจ้าตัวนี้น่ะเผชิญหน้ากับเสือภูเขา แต่กลับกากันไม่ยั้ง สงสัยไม่มีต่อมเตือนภัยหรือว่ายังไงไม่รู้ ทั้งที่เสือภูเขาเอาเจ้าห้องไปทำเบคอนได้แน่ๆ แต่เจ้าซ่าก็ยังไม่วายนะ ไม่รู้คุณเจ้าของคิดอะไรอยู่เนาะ แทนที่จะโทรเรียกเจ้าหน้าที่มาช่วยน้องหมา สงสัยห่วงยอดวิว YouTube มากกว่าชีวิตเอ๋งน้อยละมั้ง คลิปที่สองของสุนัขจอมจี๊ดสองตัว พยายามที่จะราวีเจ้าจิงโจ้ที่อาบน้ำอยู่ แต่ว่านะ พี่โจ้น่ะ มีชื่อเรื่องหมัดมวยจ้า ซ่ามากเดี๋ยวก็โดนพี่รูสวมนวมต่อยระรัวซะรอก ว่าแล้วพี่โจ้ก็เลยโชว์พาวกดน้ำน้องเอ๋งซะเลย แต่ประเด็นที่สำคัญไปกว่านั้นก็คือ คุณเจ้าของของน้องห้องอ่ะทำอะไรอยู่ ไม่ได้พยายามที่จะช่วยมันเลยนะ กลับมัวแต่ถ่ายวิดีโอ เงยหน้าขึ้นมาช่วยมันก่อนที่จะสายเกินไปดีไหม หรือคุณผู้ฟังคิดว่ายังไง หากเป็นคุณ คุณจะรับมืออย่างไร อย่าลืมฝากคอมเมนต์นะ อูฐติดโค้กอาละวาด ไม่ได้ดื่มน้ำซ่า พาหงุดหงิด ใครจะไปรู้ว่าน้ำอัดลมจะเป็นสาเหตุให้สัตว์ฆ่าคนได้ด้วยนะ ริชาร์ด มิลเลสกี้ ชายชาวชิคาโก เสียชีวิต เพราะอูฐกระหายโค้กทำร้าย ที่เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าของเขาในทูลุมประเทศเม็กซิโก ชายวัย หกสิบ ปีรายเนี้ยได้ก่อตั้งทูลุมมังกี้แซงชูอารีเมื่อ สิบห้า ปีที่แล้ว ในวันเกิดเหตุ เจ้าอูฐออกมาจากกรง ริชาร์ดก็ได้เข้าไปหามันจากทางด้านหน้า ซึ่งตามปกติแล้วมักจะไม่มีปัญหาอะไร แต่ว่าวันนี้เจ้าอูฐกูเอโรไม่ได้รับน้ำซ่ามาดื่มย้อมใจ ทำให้มันอารมณ์เสีย มันก็เลยกัดไหล่เขาก่อนที่จะเตะแล้วก็กัดเขาซ้ำๆ คนงานหลายรายได้พยายามที่จะไล่มัน จนในที่สุดมันก็ตัดสินใจประชดด้วยการนั่งทับเขาจนเขาขาดอากาศหายใจ พวกคนงานต้องใช้เชือกล่ามรถกระบะ ถึงจะสามารถดึงเจ้าเหยินขี้ยั่วตัวเนี้ยออกจากตัวเหยื่อได้ เจ้าหน้าที่สิ่งแวดล้อมกล่าวว่า พวกเขาต้องยึดสัตว์ในสถานที่ไว้ทั้งหมด ระหว่างดำเนินการตรวจสอบเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น อูฐติดโค้กเป็นแบบนี้ แล้วคนติดโค้กจะมีอาการเป็นยังไง อย่าลืมฝากคอมเมนต์นะ